คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้ม2ตัวบนสูตรที่2นะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์ 64 นะครับสถิติ 25 งวดลบ1นะครับ ล่าสุดเข้านะครับไม่ได้หลุด แต่ก่อนอื่นสิ่งใดเลยเรามาดูวิธีการคำนวณก่อนนะครับว่าคำนวณยังไง
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีมาลานะครับ กับสูตรแต้ม2ตัวบนสูตรที่2นะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์ 64 ครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขครับสถิติเข้าต่อเนื่องนะครับจาก 23 เป็น 24 งวดครับ ขออนุญาตเป็นตัวเลขครับ เป็น 24 งวดนะครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ 1 งวดนะครับ ล่าสุดไม่สะดุดนะครับ ล่าสุดเข้านะ มาดูสถิติกันเลยดีกว่าคำนวณเมื่อไม่เป็นการเสียเวลา
16 กุมภาพันธ์ครับ เรา16 กุมภาพันธ์ 64 เราใช้ในส่วนของหลักแสนคูณ 2 ครับ 4 2 8 8บวก3ครับ 8 9 10 11 ใส่ 1 1บวก3คงที่เป็น 4 4บวก1คงที่เป็น 5 5บวก4คงที่เป็น 9 9บวก7เป็น 16 4 6 6บวก4คงที่เป็น 10 4 0 0บวก2ได้ 2 ได้แต้ม2ตัวบน 1 4 5 9 6 2 9 1 4 5 9 6 0 2 นะครับ 1 มีนาคมครับออก 5 3 8 2ตัวบนออก 3 8 3กับ8บวกกันเป็น11 ได้แต้ม1ครับ ต่อมาครับต่อมา 1 มีนาคม 64 คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้ 9 2 3 0 7 4 8 9 2 3 0 7 4 8 คำนวณดู 9 2 3 7 4 8 0 9 2 3 7 4 8 0 นะครับ 16 มีนาคม 64 ออก 2 2 2บวก2เป็น 4 ให้แต้ม 4 16 มีนาคม 64 คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้ 9 2 3 7 4 8 0 9 2 3 7 4 8 0 ครับ เรามาดู 9 2 3 7 4 8 0 นะครับเราดูนะ 9237480 นะครับ 1 เมษายนครับ ออก 70 7 กับ 0 ในแต้ม 7 นะเมื่อสักครู่มีแต้ม 7 นะครับ 1 เมษายน 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 1459602 1459602 ครับลำดู 1459602 16 เมษายนครับ ออก 87 8 กับ 7 บวกกันเป็น 16 16 ก็ได้แต้ม 6 ครับ 8 กับ 7 8 กับ 7 บวกกัน 15ไปเรื่อยเลยเนี่ย 15 ได้แต้ม 5 ครับ 16 เมษายน 64 16 เมษายน 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 5893046 5893046 ครับลองดู 5893046 นะครับ 12 พฤษภาคมครับ ออก 72 7 กับ 2 7 8 เป็น 9 ได้แต้ม 9 ครับ 2 พฤษภาคม 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 3671824 3671824 ครับลองดู 3671824 367182 3671824 3671824 16 พฤษภาคมครับ 2 ตัวบนออก 79 7 กับ 9 บวกกันเป็น 16 ครับเมื่อสักครู่มีแต้ม 6 นะ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 5893046 5893046 5893046 ครับ 1 มิถุนายนครับ ออก 72 7 กับ 2 7 8 เป็น 9 ได้แต้ม 9 ครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 7015268 7015268 7015268 ครับ 16 มิถุนายนครับ ออก 61 6 บวก 1 บวกกันเป็น 7 ได้แต้ม 7 ครับ 16 มิถุนายน 64 16 มิถุนายน 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 5893046 5893046 ครับลองดู 5893046 ครับ 1 กรกฎาคมครับ 2 ตัวบนออกอะไรออก 17 1 กับ 7 บวกกันได้แต้ม 8 นะมันสุกมีแต้ม 8 นะครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 701 528 5286 5268 701 5268 701 5268 นะครับ 1 กรกฎาคมครับ ออก 725 2 ตัวบนออก 25 2 กับ 5 บวกกันเป็น 7 นี่แต้ม 7 16 กรกฎาคม 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 3671824 3671824 1 สิงหาคมครับ ออก 261 2 ตัวบนออก 61 6 บวก 1 บวกกันเป็น 7 ได้แต้ม 7 1 สิงหาคม 64 1 สิงหาคม 64 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 1459602 1459602 ครับ เรามาดู 1459602 นะ เรามาดูนะ 1459602 นะครับ 16 สิงหาคม 64 ออก 50 5 กับ 0 ได้แต้ม 5 นะ เมื่อสักครู่มีแต้ม 5 นะ 16 สิงหาคม 64 นะครับ คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 3671824 3671824 1 กันยายน 64 ออก 2 ตัวบนออก 75 7 กับ 5 บวกกันเป็น 12 ได้แต้ม 2 1 กันยายน 64 ครับ เรามาดูนะ 1 คูณ 2 ได้ 2 2 บวก 3 เป็น 5 5 บวก 3 คงที่เป็น 8 8 บวก 1 คงที่เป็น 9 9 บวก 3 คงที่เป็น 14 9 บวก 4 คงที่เป็น 13 ใส่ 3 3 บวก 4 3 บวก 7 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 4 ได้ 4 4 บวก 2 คงที่เป็น 6 ได้ 5893046 5893046 1 กันยายน 64 ครับ ออก 070 935 2 ตัวล่าง 90 3 กับ 5 บวกกันเป็น 8 ได้แต้ม 8 ครับ 1 กันยายน 64 ครับ ลองดู 0 คูณ 2 ได้ 0 0 บวก 3 ได้ 3 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 7 บวก 4 คงที่เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 7 เป็น 8 8 บวก 4 คงที่เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 2 คงที่เป็น 4 ได้ 3671824 นะครับ 1 ตุลาคม 64 ออก 578 171 2 ตัวล่าง 83 7 กับ 1 บวกกันเป็น 8 ได้แต้ม 8 ครับ 1 ตุลาคม 64 5 คูณ 2 เป็น 10 10 บวก 3 เป็น 13 ใส่ 3 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 7 บวก 4 คงที่เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 7 เป็น 8 8 บวก 4 เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 2 คงที่เป็น 4 ได้ 3671824 นะครับ ที่ว่ามันหลุด 1 งวด หลุดงวดนี้แหละนะที่มันหลุด 1 งวด 1 16 ตุลาคม 64 ครับ 368 372 2 ตัวล่าง 38 นะครับ ต่อมาเรามาดู 3 คูณ 2 เป็น 6 6 บวก 3 เป็น 9 ใส่ 9 9 บวก 3 9 บวก 3 เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 1 คงที่เป็น 3 3 บวก 4 เป็น 7 7 บวก 7 เป็น 14 ใส่ 4 4 บวก 4 เป็น 8 8 บวก 2 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 ได้ 9237480 92 9237480 1 พฤศจิกายนครับ ออก 045 037 2 ตัวล่าง 95 3 กับ 7 บวกกันเป็น 10 ได้แต้ม 0 1 พฤศจิกายน 64 0 คูณ 2 ได้ 0 0 บวก 3 ได้ 3 ใส่ 3 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 7 บวก 4 คงที่เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 4 คงที่ 1 เอาใหม่นะครับ 0 บวก 2 0 คูณ 2 ได้ 0 0 บวก 3 ได้ 3 3 บวก 3 เป็น 6 6บวก1คงที่เป็น7 7บวก4คงที่เป็น11ใส่1 1บวก7คงที่เป็น8 8บวก4เป็น12ใส่2 2บวก2คงที่เป็น4โอเคได้3671824 3671824นะครับ16พฤศจิกายนครับออก032 761 2ตัวล่าง57นะครับ16พฤศจิกายน64ออก61 6บวก1บวกกันเป็น7ได้แต้ม7ต่อมาครับต่อมา16พฤศจิกายน64นะครับ0คูณ2ได้0 0บวก3ได้3 3บวก3เป็น6 6บวก1ที่เป็น7 7บวก4เป็น11ใส่1 1บวก4คงที่เป็นนะครับ0คูณ2ได้0 0บวก3ได้3 3บวก3เป็น6 6บวก1ที่เป็น7 7บวก4คงที่เป็น11ใส่1 1บวก7เป็น8ใส่8 8บวก4 8 9 10 11 12ใส่2 2บวก2ที่เป็น4ได้เลขชุดเดิมครับได้แต้ม2ตัวล่างได้แต้ม2ตัวบนครับ3 6 7 1 8 2 4 4คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้3 6 7 1 8 2 4 3 6 7 1 8 2 4เรามาดูนะครับ3 6 7 1 8 2 4ใช่ป่ะแล้ว16ธันวาคม64ออก6 3 9 2 3 5 2ตัวละ8 3 3บวก5เป็น8ได้แต้ม8นี่แต้ม2ตัวบนเข้าต่อเนื่องกันยาวๆนะครับต่อมา16ธันวาคม64 6 3 9 2 3 5 2ตัวละ8 3 6คูณ2 6 2 12ปั๊บนะครับ12 12บวก3เป็น15ใส่5 5บวก3คงที่เป็น8ใส่8 8บวก1คงที่เป็น9 9บวก4คงที่เป็น13ใส่3 3บวก7คงที่เป็น10ใส่0 0บวก4คงที่ได้4 4บวก2คงที่เป็น6ใส่6ได้แต้ม2ตัวบนเนาะครับ5 8 9 3 0 4 6 5 8 9 3 0 4 6ครับ3 0 4 30ธันวาคม64นะครับ8คูณ2เท่ากับ16 16ก็คือ6นะครับนำ6 6มาบวก6มาบวก3เป็น9ครับใส่9 9บวก3คงที่เป็น12ใส่2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก4คงที่เป็น7 7บวก7คงที่เป็น14ใส่4 4บวก2คงที่เป็น 4 4บวก สักครู่นะครับ 4บวก4คงที่เป็น8 8บวก2คงที่เป็น10ใส่0นะครับได้9237480ครับ17มกราคม65ครับออก880156 2ตัวล่างออก92นะครับ2ตัวบน9กับ5บวกกันเป็น14ได้แต้ม4ครับแต้ม4เข้ามานะครับ ต่อมาครับ17มกราคม65ครับ8คูณ2เท่ากับ16 16บวก3ครับ สักครู่ครับ16 16บวก3 16บวก3เป็น19ครับใส่9 9บวก3คงที่เป็น12ใส่2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก4คงที่เป็น7 7บวก7คงที่เป็น14ใส่4 4บวก7คงที่เป็นแล้วกันนะครับ7บวก7เป็น14 4บวก4คงที่เป็น8ครับ8บวก2คงที่เป็น10ใส่0ครับ ได้9237480ครับ1กุมภาพันธ์65ครับออก944308 2ตัวล่างออก30ครับ เลข0กับเลข8ได้แต้ม8ครับแต้ม8 1กุมภาพันธ์65ครับ944308 2ตัวล่างออก30ครับ หลักแสนคูณ2 9 2 18 18บวก3ครับ18 19 20 21 21ใส่1ครับนำข้าวหลามมาวางได้1 1บวก3เป็น4ครับ4บวก1คงที่เป็น5ครับ5บวก4คงที่เป็น9 9บวก7คงที่ครับ9บวก7เป็น16ครับใส่6 6บวก4คงที่เป็น10ใส่0 0บวก2ที่ได้2ได้
17กุมภาพันธ์65ครับออก098 597 2ตัวล่าง57ครับ2ตัวบนใช่ไหมเรามาดู9กับ7บวกกันเป็น16ครับได้แต้ม6ครับ ต่อมาครับ17กุมภาพันธ์65ครับ0คูณ2ได้0 0บวก3ได้3ครับ
3บวก3เป็น6ครับ6บวก1คงที่เป็น7ครับ7บวก4คงที่เป็น11ครับใส่1 1บวก7เป็น8ครับ8บวก4คงที่ครับ8เป็น12ใส่2 2บวก2เป็น4ครับใส่4ได้3 6 7 1 8 2 4ครับ
1มีนาคมครับออก061905 2ตัวล่างออก07นะครับ05ได้แต้ม5มีไหมแต้ม5มีไหม อ่ะไม่มีอันนี้หลุดไป นะครับ หลุดเป็นครั้งอันนี้หลุดเป็นครั้งที่2นะครับ ครับนะครับ อ่ะต้องเป็นแต้ม5ใช่ไหมอ่ะหลุดเป็นครั้งที่2ไม่มีเลข5ต่อมาครับ1มีนาคม65ครับ1มีนาคม65เรามาดูกันต่อครับ0 0คูณ2ได้0ใช่ไหมครับ0บวก3ครับ0บวก3คงที่ได้3 3บวก3คงที่เป็น6 6บวก1ที่เป็น7 7บวก4คงที่เป็น11ใส่1 1บวก7เป็น8ครับใส่8 8บวก4คงที่ครับเป็น12ใส่2 2บวก2คงที่ครับเป็น4ใส่4ได้8 8ได้แต้ม2ตัวบนคือ8 6 7 1 8 2 4นะครับเรามาดู16มีนาคมครับออก7 3 7 8 6 7 2ตัวละออก03นะครับ2ตัวบนออกอะไรออก6 7 6กับ7บวกกันเป็น13ได้แต้ม3นะครับแต้มนี้กลับมาเดิน นะครับ ตรงนี้ ต่อมาครับ16มีนาคมละเรามาดูนะครับ7 3 7 8 6 7 2ตัวละออก03นะครับ7 2 14ก็คือ4ถูกต้องไหมครับ4บวก3คงที่เป็น7ใส่7 7บวก3คงที่เป็น10ใส่0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก4คงที่เป็น5 5บวก7เป็น12ใส่2 2บวก4คงที่เป็น6 6บวก2คงที่6 7เป็น8ใส่8อ่ะได้แต้ม2ตัวบนแล้วครับเดี๋ยวเรามาไปเทียบกันอีกที นะครับแคปเจอร์ได้เลยครับ ตรงนี้เป็น26งวดนะครับสักครู่ครับ แก้ไขตรงนี้ เป็น26งวดลบ2ครับ
โอเคนะครับ26งวดลบ2นะครับ อันนี้เป็นสูตรแต้ม2ตัวบนสูตรที่2นะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ ดูเสร็จแล้วก็แชร์ลง Facebook ด้วยนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ